สวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ
ประดำรังบัวครับกับคลิปเสริมใจวัยเกษียณมาสถานที่ตากอากาศบางปูครับสมุทรปราการจะมาดูนกนางนวลมีหรือเปล่าไม่ทราบแต่ว่าเราไปด้วยกันไปเลยชวนผู้ชมไป
ใช่มีร้านขายของด้วย
ครับเมื่อเรามาถึงสถานที่ครับศาลปู่ชัยมงคลนะครับเป็นที่เคารพสักการะ ของชาว สมุทรปราการนะครับ โดยเฉพาะบางปู เราจะเดินไปที่สะพานสุขตานี่แหละครับ
พ่ออยาก
เป็นสถานที่ที่เราจะไปชมนกนางนวลกัน ศูนย์ศึกษาธรรมชาติของกองทัพบกบางปูครับ เป็นสถานที่ที่ศึกษาธรรมชาตินะครับ
มีปลาตีนด้วยเนี่ย
มีปลาตีนนะครับเด็กบอก นะครับเป็นรูปนกนะครับ เป็นสถานที่เข้า โครงการอนุรักษ์ชายป่าชายเลนนะครับ
พ่อนั้นถึงเอามาตั้งไว้คู่กัน ไม่
ครับเรามาดูนกนางนวลครับ ว่าทำไมต้องอพยพ ต้นไม้แถวป่าชายเลนครับต้นโกงกาง ต้นแสม นะครับ
พ่อเดี๋ยว
ต้น
ที่ต้น
กาลบูนหรือต้นกระบูนนะครับ อันนี้คือต้นโกงกางนะครับ เราจะเห็นรากอากาศหรือรากที่ใช้อย่างพื้นดิน และบางช่วงก็มีต้นลำพูด้วยนะครับ ต้นโกงกางครับมีฝักแล้วนะครับ พอฝักแก่ก็จะร่วงลงไปปักที่ดินก็จะขึ้นต้นต่อไปครับ เราพาเด็กมาศึกษาธรรมชาติครับโบกมือไม้บายกันหน่อย นะครับ
โอ้ยนกเยอะมาก
นี่ครับเป็นลักษณะของดินของป่าชายเลนนะครับ
ไม่มีปลาตีนสักตัว
เป็นเส้นทางที่สร้างขึ้นมาเพื่อให้เดินศึกษาธรรมชาติป่าชายเลนนะครับ แล้วก็เป็น นะครับ น้ำทะเลที่เข้ามาซัดชายฝั่ง นะครับมีแนวไม้ที่ปักไว้กัน คลื่นน้ำเข้ามาทำลาย ชายเลนหรือชายป่าด้วยนะครับ และสิ่งที่จะเป็นไฮไลท์ต่อไปครับ นี่ครับไฮไลท์ที่ เราพาท่านมา ฝูงนกนางนวลครับเยอะแยะมากมาย ทั้งว่ายน้ำอยู่แล้วก็เกาะ นะครับหนีหนาว นะครับหนีความหนาวเย็นจากประเทศจีนมา ที่เมืองไทยเลยครับแล้วก็จะมาที่นี่เลยครับ บางปู เดี๋ยวเราจะพาไปให้ดูจุดใกล้ๆที่เขาให้ อาหารกันนะครับ บินมาโฉบอาหารนะครับจาก ผู้คนที่ยื่นมืออยู่นี่แหละครับ ครับพาเด็กๆมา
โอ้โหได้ตัวหนึ่งแล้วนะ
ให้อาหารนะครับ
หนูได้แล้วเนี่ย
นะครับ
ไม่เป็นไรข้างล่างเราก็เก็บกิน โอ้ยข้างล่างเยอะแยะ ไม่ยอมสิ
นะครับบินมาโฉบเลยนะครับ
เฮ้ย
นี่ข้างล่างนะครับ
นี่
ลอยคอกันอยู่ในน้ำนี่นะครับ ส่วนทางด้านนี้ครับโฉบกินกับมือให้เห็นนะครับ
ให้เราน้ำหมดเลย
นี่ครับวันนี้เราพามาดูนกนางนวล
ที่ได้สองตัวแล้ว
เป็นไงครับ ถ้าท่านอยากจะมาก็มาได้เลยครับ สถานที่ตากอากาศบางปูสมุทรปราการครับผม
ไม่สนใจอาหารนะหนูได้หนึ่งแล้ว
นกมันจะนั่นไม่ทัน อ๋อ ตกน้ำมันจะหันกลับไม่ทัน
ครับแล้วเราก็เพลิดเพลินอยู่กับการให้อาหารนกนางนวลนะครับกับเด็กๆครับความสนุกสนานนะครับแล้วพบกันใหม่ในป๋าดำนำเที่ยวนะครับกับเสริมใจวัยเกษียณสวัสดีครับ
โอ้ ยามาลีเมื่อกี้หนูปลาใส่ปากมันได้ด้วย เรื่อง
โอ้นกสวย